สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องนวดคอกระชับ V-Shape ของเรากันนะคะว่าจะทำยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด อันดับแรกนะคะ ดาวจะขอแนะนำก่อนว่าใน1เซตของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
นี่นะคะก็จะเป็นตัวแรกเลยก็คือเครื่องนวดคอกระชับ V-Shape ของเรา แล้วก็จะมีนี่ค่ะเป็นตัวครีมนะคะ ซึ่งตัวครีมตัวนี้เนี่ยสารสกัดก็คือจะประกอบไปด้วยน้ำ hyaluronic acid ค่ะซึ่งจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวคอเราเป็นอย่างดี แล้วก็นี่ค่ะสุดท้ายเลยก็คือจะเป็นแผ่นรัดหน้า V-Shape ซึ่งตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติเด่นเลยก็คือว่าเขาจะมีความยืดหยุ่นที่ดีมาก แล้วก็สามารถปรับระดับให้เข้ากับรูปหน้าของทุกคนได้คราวนี้
เราจะขอมาแนะนำก่อนนะคะว่าใน1กล่องนะคะของเครื่องนวดคอกระชับเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะก็จะมีตัวเครื่องค่ะ ซึ่งเราก็จะให้ตัวเครื่องมานี่ค่ะ หน้าตาสวยงามแบบนี้เลย ซึ่งอันนี้นะคะก็ขนาดกระทัดรัดสามารถพกพาไปได้ทุกที่ นอกจากนี้นะคะก็ยังจะมีนี่ค่ะสายชาร์จ USB ซึ่งสายชาร์จ USB นี้นะคะ เสียบชาร์จเข้ากับหัวอะแดปเตอร์โทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆนะคะ ซึ่งระยะเวลาการชาร์จนะคะอยู่ที่ 3.5 ชั่วโมง สามารถใช้ได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ เราก็ยังมีนี่ค่ะเป็นตัวคู่มือนะคะ เป็น manual ภาษาอังกฤษ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ ในกล่องบรรจุของเราก็จะมีตัว QR code นะคะ ที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถสแกนเข้ามาดูวิธีการใช้งานที่เป็นคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะอันดับแรกนะคะ ดาวก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานตัวเครื่องก่อนเลยแล้วกันนะคะ ว่าวิธีการใช้งานเนี่ยทำยังไงบ้างสำหรับตัวเครื่องนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 2 ปุ่มด้วยกันนะคะ ปุ่มล่างแล้วก็ปุ่มบน ปุ่มล่างนี้นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์เปิดปิดแล้วก็ตัว M นั่นเองสำหรับตัว M นี่ก็คือย่อมาจากโหมดนั่นเองนะคะ ส่วนปุ่มด้านบนเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์เป็นระดับนะคะ ความแรงของการสั่นสะเทือนนั่นเอง คราวนี้วิธีการใช้งานนะคะ อันดับแรกก็กดค้างค่ะ ปุ่มเปิดปิดนี้ได้เลยค่ะ คราวนี้นะคะก็จะเห็นนะคะว่าแสดงหน้าจอนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ที่โหมดอะไร คราวนี้วิธีการเลื่อนโหมดนะคะ เพื่อให้เข้ากับสภาพผิวหน้าของแต่ละคนนะคะ อันดับแรกกดนี่ค่ะ ปุ่ม M นะคะ ครั้งเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับไฟสีน้ำเงินนะคะ ก็คือจะเป็นเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าผิวมันนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นการกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็กระตุ้นโปรตีนใต้ผิวหนังนะคะ เพื่อเป็นการซ่อมแซมบำรุงนะคะ ผิวที่เคยอ่อนแอเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงนะคะ แล้วก็แลดูกระชับมากยิ่งขึ้น คราวนี้หากจะอยากจะเปลี่ยนโหมดเนี่ยก็สามารถกดปุ่มเดิมได้เลยนะคะ กดถัดไปก็จะเป็นโหมดสีแดง โหมดสีแดงของเรานี้นะคะ เป็นโหมดยอดนิยมของทุกท่านเลยก็คือจะเป็นโหมด lifting ก็คือโหมดยกกระชับนั่นเอง ซึ่งตัวไฟสีแดงนี้นะคะ ขณะทำงานเนี่ยเขาจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 45 องศา ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตนะคะ แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวหนังของเรา ซึ่งจะเป็นการช่วยยกกระชับ ลดเลือนริ้วรอย รอยแผลเป็น หรือรอยเหี่ยวบริเวณคอ เหนียง หรือ V-line ของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากจะหน้า V shape หรือยกกระชับเนี่ย โหมดนี้นะคะ แนะนำเลย แล้วก็ต่อไปค่ะ โหมดไฟสีม่วง โหมดไฟสีม่วงนี้นะคะ ก็จะมีการทำงานนะคะอยู่ที่ 45 องศาเหมือนกัน ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับที่สาวๆบางคนเนี่ยช่วงนั้นของเดือนเนี่ยเราจะมีอาการบวมน้ำใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยโหมดนี้เนี่ยจะเป็นการปรับความสมดุลนะคะของผิวหนังของเรา ลดอาการบวมน้ำซึ่งให้ผิวของเราเนี่ยสามารถปรับสมดุลนะคะได้ดียิ่งขึ้นเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะโหมดตัวนี้นะคะโหมด EMS ตัวนี้นะคะจะไม่มีไฟ แต่ก็จะมีการทำงานอยู่ที่ 45 องศาเหมือนกัน ขณะที่ทำงานเนี่ยก็คือจะรู้สึกอุ่นๆได้นะคะบริเวณผิว ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือรวบรวมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการยกกระชับลดเลือนริ้วรอย ปรับสมดุล หากใครนะคะที่อยากจะฟื้นฟูผิวอย่างเร่งด่วนก็แนะนำตัวโหมด EMS เลยค่ะ คราวนี้นะคะต่อไปแรงสั่นสะเทือนค่ะ ก็จะเป็นด้านบนนะคะ ซึ่งความแรงของเครื่องนี้นะคะ ปรับได้ 3 ระดับด้วยกันนะคะ ก็จะมีขีดบอกเลยนะคะเพื่อนๆ จะมีระดับที่ 1 ระดับที่ 2 แล้วก็ระดับที่ 3 ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวดาวนะคะ จะขอมายกตัวอย่างวิธีการใช้ละกัน ตอนนี้นะคะ ดาวเลือกค้างไว้นะคะ เป็นอยู่โหมด EMS นะคะ ก็คือปรับกระชับเร่งด่วน วิธีการใช้งานนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ เราเลือกโหมด เลือกความแรงแล้วเรียบร้อยนะคะ ดาวปรับความแรงไว้อยู่ที่ 3 ระดับนั่นเองนะคะ วิธีการใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เราก็จะใช้คู่กับตัวครีมนะคะ ที่เราแนะนำไปนะคะ
ซึ่งตัวครีมเป็นเส้นตัวนี้นะคะ เขาจะใส่ส่วนผสมเป็นน้ำ hyaluronic acid ซึ่งเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเป็นอย่างดี
ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าริ้วรอยเนี่ยที่สำคัญเลยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือเกิดจากการที่ผิวเราเหี่ยวแห้งนั่นเอง อันดับแรกนะคะ เราก็จะเติมครีมลงไปที่ผิวคอเราก่อนเลยค่ะ
นี่นะคะก็ทาครีมนะคะให้ทั่วบริเวณผิวคอของเราไปจนถึงใต้คางเลยนะคะเราก็จะทาลงไปให้ทั่วนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะซึมซาบไวมากไม่เหนียวเหนอะหนะใช้ได้กับทุกสภาพผิว
แล้วก็รอให้ครีมเนี่ยซึมซาบเข้าสู่ผิวสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรารู้สึกได้แล้วว่าโอเค ซึมซาบเข้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นี่ค่ะ ใช้เครื่อง ซึ่งเครื่องนะคะค้างอยู่ที่โหมด EMS ไม่ต้องกดอะไรทั้งสิ้นค่ะ สามารถนำเครื่องนะคะทาบลงไปที่ผิวคอเราได้เลย วิธีการนะคะให้ลากขึ้นนะคะ จากบริเวณด้านล่างขึ้นไปด้านบน ถึงบริเวณใต้ผิวคางหรือเหนียงของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็เพื่อนๆก็จะรู้สึกได้เลยนะคะ ว่ามันสั่นสะเทือนนั่นเองนะคะ แล้วก็มีรู้สึกอุ่นๆ แต่ว่าไม่ร้อนค่ะ ทนได้ นะคะ วิธีการนะคะก็คือให้เนี่ยค่ะ ลูดตั้งแต่คอนะคะ ไปจนถึงเหนียงเราเลยนะคะ ลูดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ทำแบบนี้ 5-10 นาทีนะคะ ทุกวันก่อนนอนรับรองว่าเห็นผลแน่นอน คราวนี้ถ้าอยากจะมาเน้น V-line ของเรากันนะคะ ไปเลือกไปที่โหมดไฟสีแดงนะคะ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวดูความแตกต่างกันได้เลยนะคะ ว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเราปรับความแรงอยู่ที่ 3 ระดับนะคะ 3 เลเวล วิธีการนะคะ เห็นได้ถึงความแตกต่างตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย แนะนำนะคะว่าให้ทำข้างละ 5-10 ครั้งต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สลับไปอีกด้านหนึ่ง เครื่องเขาจะทำงานเองอัตโนมัตินะคะ เมื่อสัมผัสกับผิวเรา เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกดอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย นี่ค่ะ เมื่อเราทำจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ปิดเครื่องก็กดค้าง นี่เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะสำหรับประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ในการใช้งานหลังจากที่เราใช้ครีมใช้ตัวเครื่องนวดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้เลยค่ะ สายรัดหน้า V-Shape นะคะ เราจะมีนะคะบริเวณที่สามารถแขวนบริเวณหูของเราได้นั่นเองนะคะ หากเพื่อนๆยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่กระชับ สามารถปรับได้2ระดับด้วยกันทั้งบริเวณด้านบนศีรษะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ ก็สามารถแกะออกมานะคะ แล้วก็ปรับให้ตึงขึ้นไปได้อีก ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ 10-15 นาทีแล้วเราก็มาดูผลลัพธ์กันค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วิธีสาธิตการใช้งานง่ายนิดเดียวเองค่ะ ถ้าอยากจะให้สวยจบครบสูตรนะคะ อย่าลืมใช้ทั้งเครื่องครีมและสายรัดหน้า V-Shape บอกลานะคะ ค่าโบท็อกซ์ฉีดหน้าเจ็บตัวไปได้เลย เพียงแค่มูลค่าไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ก็สามารถสวยได้จบครบสูตรแบบนี้เลยค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังสงสัยหรือว่ายังไม่เข้าใจวิธีการใช้งานนะคะ ทักไลน์หาแอดมินได้ตลอดเลย เรามีบริการนะคะ ให้คำปรึกษาตลอดชีพของทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ